สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ploy Gamer _Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ชีวิตรอดนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนเนาะ ค่ะก็วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเป็นชีวิตรอดนะคะ อย่างที่บอกไป ก็คือจะมาเอาชีวิตรอดโดยการที่จุดมุ่งหมายนะคะ ก็คือเราจะ ยังไงดี อ๋อคิดออกแล้วเราจะมาสร้างบ้านนะคะ คือถ้าเกิดเราสร้างบ้านเสร็จปุ๊บ เราจะไม่เอาอะไรเอาดีกับชีวิตเลยนะคะ สร้างบ้านเสร็จก็คือจบคลิปเป็นเรียบร้อยอะไรประมาณนี้เนาะ แต่กฎกติกาของพลอยนะคะก็คือต้องสร้างบ้านด้วยไม้เท่านั้นนะคะ หรือไม่ก็สร้างบ้านด้วยถ้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่เอาตามที่ตัวเราสบายใจนะคะ โอ้โหต้นไม้สูงมากอะ กระดึบกระดึบ ไม่ถึง ถึงอยู่ถึงอยู่ หวังว่าถึงอยู่ อันสุดท้ายถึงปะเนี่ย นี่ไม่เป็นไร สุดท้ายนะคะเราก็ได้ต้นไม้มาหมดเกลี้ยงนะคะ ต้นหนึ่งต้องใช้คุ้มค่า ถ้าเกิดเรามัวแต่ ขุดไม้นะคะ เราก็จะไม่มีไฟใช่ไหมคะ ไฟแบบ เอาไว้ใช้อะไรประมาณนี้ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ไม้สีเขาออกช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะอยากได้ไม้โอ๊กอะ นี่เจอแล้วเจอแล้วไฟ เราเจอตั้งแต่ตอน เปิดเซิร์ฟมา แรกๆนะคะ คือมันอยู่ตรงข้ามกันเลยอะไรมาเนี้ย เฮ้ยเจอน้องหมู เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ อ๋อไม่ต้องไปแล้ว เจอโคเลย เราไม่ต้องไปเอาแล้วใช่ไหม โหมีเต็มเลยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะปักหลักถักฐานตรงที่นี่นะ เดี๋ยวค่อยไป เอาโคข้างบนนะคะ ถ้าเกิดพอมี ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มกับเขาแล้วอะ การที่เราขุดโคนะคะ จะทำให้เรา ดูเก่งกล้าแบบมีเวลขึ้นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวพลอยจะพยายามถ่ายคลิปนะคะ ให้ คลิปนึงต่อวันนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูอิ่มใจมาปุ๊บเจอคลิปพลอยใหม่ปั๊บอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกวันนะ นี่เวล1แล้ว เย่เย่ ต่อไปนะคะทำการขุดหินนะคะ เพื่อ จะได้ อะไรดี อ๋อโอเคแล้วเพื่อจะได้ทำ เตานะคะสำหรับย่างเนื้อหมู ย่างเนื้อวัวอะไรประมาณนี้นะ ย่างเนื้อไก่ด้วย ไก่มันจะฆ่าง่ายนะคะ ก็คือมันจะไม่ต้องเสียเวลาฆ่าอะไรอย่างนี้ แต่มันจะได้เนื้อน้อยอะไรแบบนี้ โอ้โห ยังมีโคอีกนะ ชื่อโคอีกไหมอะเมื่อกี้เห็นนะ จริงด้วยโค โหโคเยอะมากอะ ไม่ต้องไปดันด้นเอาตรงภูเขาแล้ว ตรงนี้ไม่เต็มเลยอะ แต่ถ้าเกิดยามจำเป็นนะคะ คือโคหมดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปเก็บเอานะ คลิปนี้จะสักกี่นาทีดี 10 นาทีนะ พอไหวหรือเปล่า เดี๋ยวดูแบตก่อนเนาะ 45สงสารไม้ตัวเองมากเลยไม้น้อยมาก พอยังพอยัง โคเริ่มเยอะแล้วนะเนี่ย เราจะเวล2แล้ว แล้วที่ขุดแล้วก็ เดี๋ยว สักแป๊บนะคะ โอเค สร้างทางขึ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สร้างประตู เขียนนะเขียนนะเหมือนเจอหมูอ่ะ หมูไปไหนแล้ว น้องหมูหายไปไหนอ่ะ มันอาหารนันโอชาของดิฉันเลยนะ น้องหมูหายอ่ะ หายไปไหนอ่ะ เซ็งเบย ที่เราขุดดินมานะคะ เพื่อจะทะลุบ้านแต่ไม่ใช่แล้ว มันทะลุอะไรเนี่ย ปิด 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 ปิดอะไรฉันเลย มาทะลุบ้านดิฉัน เว้นไว้เปิดศักราชใหม่ไม่ใช่แล้ว คือคุณเอ็นทีนะจัง Channel นะคะ เขา ค่อนข้างดังนะคะ ทำให้เรามี8 Subscribe นะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ คุณเอ็นทีนะจัง Channel นะคะ ก็ ฝาก คนที่รักเขานะคะ หรือรักคุณเอ็นทีนะจัง Channel หรือติดตามคุณเอ็นทีนะจัง Channel นะคะ ก็ฝากติดตามเราเช่นกันนะคะ เพราะว่า เราจะ พยายามทำให้คลิปเราดีที่สุดนะคะ หวังว่าคุณ NT นะจัง Channel คงจะไม่โกรธนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ คุณ NT นะจัง Channel นะคะ อยากให้เราร้องเพลงนะคะ ก็ เราก็ร้องไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ เสียงจะกระตุ้นแบบเสียงไม่ค่อยดีค่ะ <coughs> ร้องได้นิดเดียวนะ เดี๋ยวร้องให้ฟัง รอยยิ้มของเธอ ยังคง อ่อนหวานซึ้งใจ แววตาคู่เดิม ยังคงสวยเกินกว่าใคร เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง กล้าร้องอ่ะ เอาแค่นี้แหละ เพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเพลงอะไรเนาะ เพลงไซโยนาระนั่นเอง เป็นเพลงที่เราชื่นชอบนะคะ ก็ เพราะมากอะไรประมาณนี้โอ้ย10แล้ว10แล้ว สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็มาเอาชีวิตตัวรอดเท่านี้แหละ เดี๋ยวจะมี EP 2 EP 3 ด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย